นะให้ทุกคนจับคู่กันแล้วแปะคำต้องห้ามไปบนหน้าผากของเพื่อนหันหน้าเข้าหากันเป็นคู่เลยอ่า ทีมงานเรานำคำต้องห้ามมาให้น้องเลือกนะคะสุ่มเลือกมาแปะให้เพื่อนอย่าให้เพื่อนเห็นนะโอเค ข้างล่างห้ามบอกนะ อย่าบอกนะลูกสาวอย่าบอกเขานะ อ่าอย่าบอกเขานะ นี่อ่ะแปะแปะ อ่ะแปะเลย โอเคห้ามบอกนะห้ามบอกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะโดนคิวก่อนเป็นคนแรกนะ โอเค
อะไรครับ โดนแน่เหรอครับ เอาละ
อ่ะนะเราจะมีนะคะนี่เลยนะนาฬิกาบอกเวลานะคะถ้าหมดเวลาก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคำเซตใหม่ทุกคนเห็นคำต้องห้ามของเพื่อนแล้วเนาะ
ได้ครับ เห็นแล้วครับ
เตรียม
โอเคครับชัดเจน
เตรียมคำพูดเตรียม dialogue ไว้คิวเพื่อนให้เต็มที่เลยนะ
ได้ครับเดี๋ยว
อ่า
งั้นโชกุนให้สัญญาณเลยไหม
ได้ได้พร้อมยังอ่ะ
อ่านับนับเลยไหมนับนับหนึ่งสองสามเลยไหม
มา
อ่าโชกุน
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมยัง
ให้สัญญาณแล้ว
มาเดี๋ยวโชกุนให้สัญญาณมา
อ่ะ
หนึ่งสอง
โธ่
เริ่มดิ
โชกุนคนแรกเลย
ครับ
อ่าสโลแกนเขานี่ยังไงครับพี่คิม
เออ
สโลแกน
ใช่
หมายถึงว่างานวันนี้เหรอ
ใช่สโลแกน Clean เขาว่ายัง่ไง
ใช
CleanandClear สโลแกนเหรอจริงๆวันนี้จริงๆมันมีหลายสโลแกน
โอ้ย
อ่ะ
เออมันมีหลายสโลแกนแต่แน่ๆอ่ะแบบ CleanandClear ใช้แล้วหน้าเป็นไงพี่กัน
มัน
เอามา
เฮ้ย
ใช่แล้ว
โอ้โห
เฮ้ย น้องคิมอ่ะโดนคิวคนแรกเลยพี่กันได้หนึ่งคะแนนแล้วค่ะ
พี่กันเก่งมากเลยอ่ะ
แล้วอันนี้อันนี้อันนี้ยังพูดได้อยู่ไหมครับหรือว่า
เฮ้ยแล้ว
ฮะ พูดได้ไหมช่วยเพื่อนได้
ไม่ได้แล้ว ไม่คือพี่กันเก่งมากในเกมเนี้ยกองคิดว่าใครใครเป็นคนต่อไป
อองลี
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าอองลีเนี่ย เอ่ออย่างเรื่องผิวหน้าเนี่ยพี่การดูแลไงพี่เวลาแบบเราล้างหน้าอย่างเงี้ยพี่ เราล้างหน้าเรายังไง
ปกติผมนอน
นอนแล้วไงต่อครับ มาช่วยอะไรมาช่วยอะไรพี่
นอน หลับ
ยังหลับเลยอ่ะ
หลับปุ๋ย
ง่วงแล้วล่ะตอนเนี้ย
ไม่ล้างหน้าหรอไม่ล้างหน้าหรอ
เริ่มเริ่มวันใหม่จะทำยังไงเริ่มวันใหม่ตื่นแล้วแล้วอะไรต่อ
บิดขี้เกียจ
เออ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนนะว่า กุลน่ะ มักจะทำความสะอาดผิวหน้าอยู่เสมอ
อืม
ด้วยอะไรด้วยอะไรอองลีด้วยอะไร เจลส้มคุมมันมันทำไมวะวันนี้มันมันมันทำไมนะ
ดี
มันดีใช่ไหม อย่างไอเพิ่มความชุ่มชื้นแบบสี่เท่านี่มันมันทำไม
แจ่ม
เออ
โอเค วิกเตอร์ต่อไปไหมต่อไปวิกเตอร์เลยไหม วิกเตอร์หรือว่า
ให้วิกเตอร์พูดให้วิกเตอร์พูดก่อนบ้าง
ใคร
เอางี้ก่อนล้างหน้าทำอะไร
หลังหลังหลังล้างหน้าทำอะไร
ก่อนล้างหน้าทำอะไรก่อนล้างหน้า
นอน
เออ
เออ
นอนเหรอแล้วก่อนนอนอ่ะ
ใช่ ก่อนนอน
ว้าว พี่กันอีกแล้วอะ
เดี๋ยว
ดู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 ได้ดูได้
ขอโทษครับน้องผมแกล้งน้องอยู่
Winner not you <laughs> พี่กันได้สองคะแนนแล้วนะ ทุกคนสงสัยต้องพุ่งเป้าไปที่พี่กันแล้วแหละ
ใครใครใครดีต่อไปใครดีต่อไปใครดี
ได้เอาจริงๆ
พี่ไง
พี่กันไง
พี่กันนั่นแหละ
เวลาเอางี้ก็อยากรู้ว่าเวลาสิวขึ้นพี่กันทำไงพี่
พี่ใช้เจลสูตรใหม่
อ่า
อ่า
เอาไปทำอะไร
เริ่มทาหน้า
กันกันอะไรบ้าง
โอ้หลายอย่างเลย
เช่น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 เอามามามา
ไม่จริงๆอ่ะจริงๆนอกจากแบบควบคุมความดันได้มีอะไรอีก
ไม่ อย่าพึ่ง
คุณว่าอองดีไม่เนียนมากเมื่อกี้ พยายามออกให้อยู่
ผมเริ่มรู้คำบนหัวแล้ว
เอาหมดเวลา คำใบ้เซตแรกนี้ ใครสามารถทายคำบนหัวตัวเองได้ถูกได้คะแนนเพิ่ม
พี่การเลยเปล่าพี่การเลยเปล่ามั่นใจไหมมั่นใจไหม
ผมผมลองผมลองแล้วกันฮะ
พี่กันพี่กัน
ชุ่มชื้นนะฮะ
ไม่ใช
เอาไม่ใช่เหรอเฮ้ยอะไรอะ
่ อ่ะเฉลยพี่กันก่อน ของพี่กันเป็นคำว่า
อะไรครับ
สิว
เซลล์อ่ะอองลี
เจลเหรอครับ
เจลเหรอ เจลยังไม่ใช่ อาโชกุน
เดาไม่ถูกครับเอ่อ
ไปเยอะมากเลยนะ
ตั้งแต่แรกเลยแรกเลยนะบอกให้พูดว่าอะไรบอกพูดว่าอะไร
ไม่รู้เลยอ่ะ นับเลขวะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่บอกให้ให้ทำอะไรเกม
ส่งสัญญาณ
เออ
เวลาเราจะเริ่มเกมเราต้องพูดคำว่า
พร้อม
โอเคเอา
ว่าอะไร
อ่ะ
เอาดูเลยดูเลย
เป็นคำว่าเริ่มค่ะ
เริ่มเลย
อ๋อเริ่ม
เกือบไปแล้วเกือบ
อ่ะอยากคุณกรณ์อ่ะคุณกรณ์
อ่ะ
อ้าวไม่มีใครคุยกับกรเลยเมื่อกี้
เอ้ย
คุยแล้วคุยแล้ว
คุยแล้วคิวแล้วเนี่ยคิวแล้วตะกี้เนี่ย
มาแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมเหรอกรเหรอ
ไม่ใช่พูดแล้วพูดแล้วเนี่ยตะกี้
ใครใคร
ใคร
อ่าโอ
ใช่ โอ้โอ้กระเด็นกระเด็น
้